สายโทรสอง สายโทร เฮ้ย ไอ้นี้ อันนี้วันที่ 3 นี่จ่ายไปแล้ว
จ่ายแล้วครับ
จ่ายแล้ว
3 ถึง 6
3 ถึง 6 เนาะ
จบแล้ว บ่มีนำเขา
อ้าว
3 ถึง 6 คือบ่มีนำเขาอะ
วันที่ 6
สายโทร เดี๋ยว เอาสมุดมา เอากระดาษมาอันนึงมา
ขาดแล้ว โอ้ นาดีคือได้หลายแต่ว่าหลายหน้าแล้ว
หน้าตั้งแต่เดือนไหนไม่ได้มา
เอาคือน้อยหน้าเลยวะ โอ้ย อิหยังวะ เรียนนำกันคือได้น้อยกว่าเขา
วันที่ 6 เรามา
อันนี้บ่อ
สายโทรสี่
มื้อหยังปะ
เฮ้ย วันที่ 6 โทรสอง บ่อสอง โทรสอง
วันที่ไหน วันที่ 6
มื้อใดครับ
เอาเนี่ย เริ่มวันที่ 6 เนี่ย
วันที่ 6
โทรสี่ครับ
โทรสี่ครับ
บ่อโทรสี่บ่
บ่อโทรสองครับ
บ่อขยะครับ
บ่อขยะ
มาจากสายแปดใช่ไหม
เทโทรสี่
เอามันใหญ่มาจากสายแปด
เทสะพานนะปะ
อ๋อ ที่สะพานบ่
ครับ ครับ
อ๋อ
ไปสี่สะพาน
โอเค โอเค ในละแวกเนี่ย 130 บาท ถ้าเลยผ่านไปทางสี่แยก 140 เด้อ
ครับ
ก็คือทางเนี่ย 130 หมดเลย ของตา อันนั้นก็ 130 ไอ้ใกล้ๆ บ่อตรงนั้นนะ ของตา
ตาเรือนะ
ตาเรืออะไร
อ๋อ ครับ
รวมไปเลย อันนี้ของดีก่อน เอาดีก่อน
10 เที่ยวครับ
ที่อันนี้วันที่ 6 เนาะ 6 อันนี้ที่สาย
แล้วครับ
สายที่ไหน
ได้ตังค์อีกแล้ว
วันนี้รับ
อันนี้ที่อยู่
เออ
สายสี่เนาะ
สายโทรสี่ทุ่งนา
รับทรัพย์ทุกบ่อครับ
ครับ
อันนี้ 10 คูณ 130 โอเค วันที่ 6 ไปวันที่ 7
บ้านกวด
ดี
ของปลาขอดวันนี้
ครับ ปลาขอดครับ
ปลาขอด
สี่เที่ยวครับ
ปลาขอด 140 บาท
ปลาขอดสี่เที่ยวครับ
อ๋อ สี่
ปลาขอดนี่ 140 บาทครับ
เออ 4 คูณ 140
ต่อเตี้ยสี่ครับ
เตี้ย 130
ทุ่งนาไดนอนครับ
ตะเหลือ
เตี้ยเท่าไหร่เนี่ย เตี้ยเท่าไหร่เนี่ย
เตี้ยสี่ครับ
ทุ่งนาก็ตะเหลือ
เออ ทุ่งนาก็จะเหลือบวกไปเลย สี่ ห้า หก แล้วก็บ้านปราสาทอยู่ตรงไหนจ๊ะ
บ้านปราสาทก็
หลังบ้านตะเหลิม
หลังบ้าน หน้าบ้านตะเหลิม
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ 130 หมดเลย ข้ามไปฝั่งโน้น เอาบวกไปเลยเนี่ย สี่ ห้า หก เป็น 11 นะ
ครับ ให้มันห้า
อันนี้วันที่อะไรวะ วันที่ 7 11 คูณ 130 มันจะคละกันนะ
ไอ้
ไกลๆ ให้
ของปลาขอด 140 ไอ้ของต่อทั้งเตี้ยลงมานี่
แล้ว
130
วันที่ 8
แปด
8 เอา 8 8 ก่อน
บ้านตะเหลิมสองเที่ยว
แปด
ทุ่งนาตรงนี้นะ
สอง
ทุ่งนาตรงนี้
ทุ่งนาบ่มีเลย
เช็คได้กี่เที่ยวอะ
ทุ่งนากับสกุลนี่เหรอ
อันเนี้ยตะเชือน ตะเชือน 130
เออ ตะเชือน
เออ เก้า เก้า
ทุ่งนา ทุ่งนาไหน
ทุ่งนากัน
ผมงง
เออไปทุ่งนาของสจ สจสจ
ที่บ้านตาทนินน่ะแล้ว
บอบอบอ
บอไอ้วันที่8 ก่อน
วันที่8 อะของสจ วันที่ 8ของตะเชือนของตะเชือน
ของตะเชือน ตะเชือนกับปราสาทสอทอบ่
เออ
เออเออวันที่8
ของผม
ไอ้ปราสาทนี่ไปเทของ ไอ้สจไม่ใช่บ่สองเที่ยวเนี่ย
สองเที่ยวของผมบ้านตาทนินนี่ครับนี่
สจครับ
อ๋อไอ้ทางนู้นเออไอ้ทางนั้น
โอ้เอ้ยสจวันที่15บุญ
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ตานิน
อันนี้วันที่8 ของตะเชือน
อันนี้วันที่8ก่อน
130
ของตะเชือนของตะเชือน ทุ่งนาตะเชือน
ได้ทั้งที่8ได้11เที่ยว
เออของตะเชือน
ผมไปที่ตรงไหนว่าปราสาทเชื่อ
ราคาเท่ากันหมดเลย
ทุ่งนาทุ่งนาผมเก้า
เออ เออ ของตะเชือนของตะเชือน
9 แล้วก็อันนั้น2
ไอ้สองครับ
โอเค
ของตะเชือน
อ๋ออันนี้บ้านตัด
ของตะเชือนของตะเชือน
เออแต่
ปราสาทอะ
อันนี้ปากบ่อปากบ่อนี่ไม่ได้ด้วยของเงียวไม่ได้มา
งง
<laughs> ดีได้27เที่ยว
ครับ
อันที่10
แล้ววันที่12
27คูณ50
วันที่12
วันที่11ทำชั่วโมง สายสองใต้อันนี้ก็ปากบ่อเนาะ
ครับ
ดีอย่างเดียว
ห้า 15 17ถูกครับ
17เที่ยว
ครับ
สายสองใต้17เที่ยว วันที่12
น้ำมันคือสีลายกว่าสจ
วันที่ 13 หกครับ
เดี๋ยวนะอันนี้17
อะไร
คูณ50
น้ำมันอะ
ฮะ น้ำมันบานเลยวะ
เนียวรู้สึกว่าเนียวจะขาดไปงานศพได้บ่
อืมครับครับครับ
ปากบ่อเนาะ แล้วก็วันที่13
หกเที่ยวครับ
3 6อันนี้ของ อันนี้ไซส์2ใต้
วันที่14
วันที่14
ตรงข้ามเพชรรัตน์
130หมดเลย อันนี้นะ เพราะว่ามันมีใกล้มีไกลเราเอามารวมกันเลยเข้าใจเนาะ
ไปปราสาทที่
งง
ผมบ่มีวันที่14 ผมบ่มี
ทั้งหมด ก็เลยเมียนอยู่
ที่ผมอยู่งานศพอยู่
อ๋ออยู่ดี
หกเที่ยวครับ
โทรสองกับภาษานี่ภาษาตรงไหน
ไอ้สจครับ
อ๋อสจ140 บาท
วันที่หยัง
14ครับ
สี่
อ๋อ15ของโตมีบ่
นี่ครับ
15ไปใส่
สจเพื่อนครับ
อ๋อเออถูกแล้ว
เดี๋ยว 14โทรสอง
เพชรรัตน์มาครับ หกเที่ยวครับ
เนี่ย6คูณ130แล้วก็ไอ้สจนี่ก็ 3
สจ สามเที่ยว
3คูณ140ดีแล้วก็15
สจเก้าเที่ยว
15 15สจ9คูณ140
สนามสองสี่เที่ยว
สนาม2 130 2เที่ยวอ่ะ
สี่ครับ
เอา4คูณ130หมดยัง
มาวันที่28ได้ไหมครับ
15เอา16อันนี้จ่ายแล้ว16
ครับวันที่จ่ายแล้ว ตัดมา
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วโอ้จ่ายแล้วโอ้
28
คือบ่จ่ายให้เบิดเลยวะ
28 29
เชื่อใจเบิดเลยวะ
เงินบ่จักบาทออกไป
โอ้ไปจากบาทก็เป็นเงินเลย
เงย
ไอ้ที่ไปแล้ว
เงินบ่หลายเพราะว่า
อ๋อให้การเลินป่ะ
เพราะว่าปลาเล่นตัดปากบ่อตัดไปสองบ่อแล้วเนาะเลยมันเหลือบ่หลายนะ
ตัดสาม
สามบ่อ
อันไหนนี่อันไหนนี่
วันที่28ครับ
อันนี้อย่าเพิ่งนับด้วยนี่ใจเฮ้ยอันไหนเพิ่งจ่ายเลย
เอา28กับ29ครับ
อันนี้มันอันนี้24นี่งานอะไรวะ
จ่ายหมดเลยนี่ครับ
เออ24เอองาน
จ่ายหมด
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว
จ่ายถึง
ต่อไป28
28ตาเหลือ
28 28ตาเหลือเท่าไหร่
7ครับ
7แล้วก็วันที่6วันที่630 10เที่ยวเนาะ
ครับ
10คูณ130
ที่7ปลาขอด3
ประกอบวันที่7 3คูณ140ตรงไหนอีก
เอารวมกันเลย11
เออ11 11คูณ130เอา
อันนี้เบอร์ใครเดี๋ยวว่างันตอนไหนก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวผิดแล้วผิดแล้ว
11 12 13 14
เดี๋ยวก่อน
อันนี้14เที่ยวเนียวได้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนะ3
อันนี้
10 12ไหมเออ12ได้โทรหนึ่งน้ำหนึ่งร้านนั้นนะ
อ๋อร้านเจ๊ใช้ไปเก็บบ่
อ่า
อ๋อโอเค
เป็น12
เป็น12บ่
ครับเป็น12
แต่ว่าต้องตัดไอ้ตัวนี้ออกเหลือเท่าไหร่เนี่ยไม่อันนี้มัน14เที่ยวเลยของ
จะบวก3ไหมมัน 15
เขาตะขอดนี่นี่
ของตะขอดอ่ะ3
เออตะขอดจะลบทำไม
เออของตะขอด3มันบ่
เออ
3มานี่
9
5 10 12
12
อ๋อตรงนี้12
ครับ12
อ๋อ
ครับเออ12อันนั้นมันติด8เลย
เจ็ด
มันจะเชื่อน 11
กับ ปราสาทนี่ก็ตรงไหนวะ
บ่มี
อ๋อก็นี่ดิปราสาทหนึ่งเที่ยว
ภาษาของอะไรวะ
ปราสาทของสจป่ะครับ
ไปลงซอยจอไหม
วันที่ไหนครับวันที่ไหน
ควายยิ้ม
อ๋อยิ้มเออหนึ่งเที่ยวเออเป็นรวมไปเลยเป็น12เที่ยว
ยิ้ม ครับ
วันที่8วันที่9ฮะวันที่8
ครับ
8 12ว่ะ
ครับ
คูณ1 3
สจที่จะลง
วันที่15เลยปะ
ศาลาหมู่
ไอ้เต้ย
โอ้
มาแต่ไหนครับ
ง่ายใจ
ว้าเตยภาษาซิ่งอ่ะเหี้ยเฮ้ยได้ตังค์แล้วเหรอเหี้ยได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
โอ้
ได้ เอ้ยจัดหนักกันเต็มไอ้
มา
เกลียร์ตังค์แล้วครับวันนี้ฮะกินแล้วพี่กินแล้ว
ไม่มีสิทธิ์
เนี่ย
มีไปแล้ว
ครับกันตังกันเนาะ
ใจไปแล้ว
แสน
รถผม รถถัง
เออ ไอ้
จ่ายมาเลย
น้อยกว่าเขาไหม
น้อยกว่าเขา
แล่นกันแล่นมาซ้ำกันก็ได้น้อยกว่าเขา รถบ่แรงอีหลีวะ
เลย
สัตว์ทองแล้วแรงอยู่หรอก
อัดใจอย่างเดียวเลย
อันนี้เคลียร์เลยบ่นี่
เคลียร์แล้วเนาะ
เคลียร์ โอ้ ระดับนี้ละ
เดี๋ยวไปทำเนี่ย กดตังค์มาไป
โอ้ สิได้จักบาทเนาะบัดนี้
ใจสด ใจสด
โอ้ย อันนี้
ผมงงนี่มัน
โอ้ นาเดียได้หลายอยู่ นาเดียได้หลายอยู่
โอ้ น้ำมัน
เติมน้ำมันอยู่บ่
เติม
<laughs>
มีงานเลย
เดือนนี้แพ้เดือนที่แล้วนี่นะ แพ้หลายนะ เดือนที่แล้วนี่โอ้ มาเลย
เออ ก็สิได้
อุ้ย แม่นแต่ปากบ่พี่เลย รถไม่ค่อยเหลือดอก
เดือนที่แล้วป้าตุงว่า โอ้ ได้หลายเด้ เพิ่นว่า
หลายแล้วเนาะ
ป้าตุงจ่ายเงินน่ะนะ โอ้ คือหลายแล้ว เอ้ย
หลาย
โอ้ บ่เว้า
เดี๋ยวให้เขา
ใส่ความคิดก่อน
ใส่ความคิดก่อน
สวัสดีครับ อยู่กับผมแซม สวัสดีเบิดมื้อ มื้อละ 10 เทื่อ 20 เทื่อ โอ้
ที่ผมเลยวิ่งเลย
สวัสดีอยู่นี่ บ่พอไปฮอดบ้านอีก สวัสดี
ถูกแล้ว เริ่มวันที่ 8
เมื่อคืน
เลื่อนไปเลย
หิวเลยว่ะเซ็ก
วันนี้วันพุธ วันพุธเบิดมื้อ
60
เต้ย โดบยัง
ผม
ใครไม่กิน
คอร์ด
ไม่รู้ดิ วัวเข้ากันเลย
คอร์ด
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อันนี้รวม อันนี้แยก อันนี้ก็วิ่ง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ให้เขาคิดตังค์ไปก่อนนะ
เออ เดี๋ยวมาแต่เดิม
สวัสดีครับ
ธนิน